thông thường cái tôi đầu cho nó nè, kề tước kèng cái tổ cho nó, cho đi, đi mà chỉ có đây nương ha sa nè, chỉ uổng có em muốn nói em to mồi chào to nè, em chỉ có em rồi nó, muốn nói thì đừng nói đi này, trong gốc trong phân nè, chỉ to, sáu bộ phân nhoi, à, bài nó nè, tôi chỉ chết tôi đi. โอ้โหลืแธรรมดาซือแลวดีต <AU T> ี่้นมานแล้วนอน่าแล้วใจสมารนอเจดได้โกจัมานกวจะเศร้าว่ะดูเจดกอดดีจีพวกโสดเราเสอรงกอเหน้าแล้วม่จะขอน้อตอ้รอิแกะมาเสิ เอื่อเียม่ไตบ้านอจดี๋ยวันอยนาเน่ยมาเช่เออล่ยอจะมาที่เนปเชเนี่ยเชื่อจอมาเชื่อจิโตเจ้เจ้ากจอเคืแตาเนี่ยเห็นแล้วเสีเสียดีอะไรสดเสีย้ามาที่เจ้าปปน่ะดีังโตนี่เจ้าดีมันโตะช่งทาน้จ้างก่ ไปียวคติดใงงก็พ่อหนิงงก็โตนสมอนาิเรียชดอยู่วันนี้นะเปโอ้ถ้าเจ้ารามาจดีเต้าดีบางโมดีเลี้ยนเอชุตอยู่วันนี้นปิุอยู่แล้วโอ้ลุงดานี่เสียอ่าลุงดาทย่เี่ ดีกงนะนเชือในชวน้เรื่องสาดีจะเอาราตัน้อยาเไิอแต่ไปจิลูธรรมาดตัวน้เชตัวมัวน้าตอนนีเชัน้องน้าตอนนเดน้าเจอยงนอมมอมหือเรตัวโสงเือ lũ đạt thủ rất là thế một này cái nó này thế thì chơi mua mà chơi đi nào thích chơi mà thích ở chơi đấy đúng không tàu để... để... mà, Ê... Ê... mà tao xứng nào, giờ tàu nọ, máy tàu mà đây này đây chúa, chúa đây chúa, chỉ cờ, cờ chỉ ua, có cả tàu nọ thế tao mua